เรามาต่อกันในแถวที่28นะคะเพื่อนๆลูกสับปะรดเราก็จะเป็น เริ่มไม่มีห่วงแล้วนะคะ ลูกสับปะรดไม่มีห่วงแล้ว นะคะในแถวที่28เราก็จะทำ ชายแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในช่วงของ แถวกั้นนะคะเราก็ยัง3หลักเหมือนเดิมค่ะ โซ่2ค่ะลงไป3หลักเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วเราก็โซ่ไปที่5โซ่นะคะ ทีนี้ตรงนี้เราจะมาพัน2รอบนะคะ ลงหลักตรงนี้ ในห่วงแรกนี้นะคะ ดึงขึ้นแล้วก็ควัก2ควัก2พักไว้นะคะ ม้วนลง ม้วนเข็ม2ครั้งควัก2ควัก2เสร็จแล้วควักหมดค่ะ เสร็จแล้วให้โซ่5นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งลงที่เดิม ควัก2ควัก2พักไว้นะคะ ทำอีก ขาหนึ่ง แล้วก็รวบค่ะ เสร็จแล้วให้เราโซ่5นะคะขยับงานนะคะขยับให้แน่นขยับเข็มให้แน่น1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะในช่องกลางนี่ ควัก2ควัก2พักไว้นะคะตรงนี้เราจะทำ3ครั้งนะคะเพื่อนๆ3หลักค่ะ ควัก2ควัก2พักไว้เราได้3หลักเราค่อยรวบนะคะขยับให้แน่น โซ่5ค่ะ เราจะทำอีก1เม็ดนะคะ3ครั้งเหมือนกัน ควัก2ควัก2พักไว้ ควัก2ควัก2พักไว้ ควัก2ควัก2ควักหมดนะคะแล้วก็ขยับงาน ค่ะ เสร็จแล้วให้โซ่5มาฝั่งนี้ ตรงนี้ก็ควัก2เหมือนกันนะคะ พักไว้ ลงไปควัก ควัก2หลักนะคะรวบ โซ่5พัน2ครั้งเหมือนเดิมค่ะ ลงไป2หลักค่ะ รวบหมดค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้งานแบบนี้ เสร็จแล้วเราโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ผ่านหัวเข็มค่ะตรงนี้เป็นแถวกั้นเราก็ลง3หลักธรรมดาค่ะ เสร็จแล้วโซ่2ลง3หลักอีกค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็จะมาโซ่6เราจะมาเอ็กลงลูกสับปะรดนี่ค่ะห่วงสุดท้ายของเรา ค่ะเอ็กลงแล้วเราก็ขึ้นโซ่ไป6โซ่ค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะปิดงาน ในแถวที่ แถวนี้ค่ะ เราก็เลื่อนมา ค่ะแล้วเราก็เลื่อนมาตรงนี้ โซ่ขึ้นไป3โซ่นะคะ แถวนี้น่าจะเป็น29ไหมเดี๋ยวแม่ออนับก่อนนะ ตรงนี้เป็น18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28เรามาเริ่มกันแถว29ค่ะ ทำหลักเหมือนเดิมค่ะ ได้3หลักแล้วก็โซ่2ลงไปอีก3หลักค่ะ นี่แถว29นะคะ เสร็จแล้วให้เราโซ่5ตรงนี้เราจะใส่3หลักนะคะพันหัวเข็ม2ครั้ง ควัก2ควัก2พักไว้พัน2ครั้ง ควัก2ควัก2พักไว้ ค่ะ ควัก2ควัก2เสร็จแล้วรวบหมดค่ะแล้วก็ขยับงานค่ะ แล้วเราโซ่5ค่ะ ทำเหมือนกันอีกนะคะ ควัก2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 พักไว้ ค่ะ รวบหมดค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็โซ่ไปที่1 2 3 4 5ฝั่งนี้เราจะลงที่3นะคะ ตรงนี้เราจะลง3เม็ดค่ะ เม็ดละ3หลัก พักไว้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ1หลัก เสร็จแล้วเราก็โซ่ไปที่1 2 3 4 5ควัก2ลงไปอีกนะคะ1 2พักไว้นะคะ เสร็จแล้วรวบหมดค่ะ แล้วเราจะลงอีก1เม็ดค่ะ1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะลงไปอีก ควัก2ควัก2พัก ควัก2ควัก2พักไว้ รวบหมด นี่ค่ะตรงนี้เราจะใส่3เม็ด เสร็จแล้วเราก็โซ่ไปที่1 2 3 4 5ตรงนี้เราก็ใส่2เม็ด1 2พักไว้ ควัก2ควัก2พักไว้ ได้3เม็ด3หลักแล้วก็รวบค่ะ เสร็จแล้วให้โซ่ไปที่5โซ่ ควัก2ครั้งพันหัวเข็ม2ครั้งเหมือนเดิมค่ะลงไป ควัก2ควัก2พัก ควัก2ควัก2พัก ควัก2ควัก2ควักหมดนี่ค่ะ เราจะได้งานแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาตรงนี้ โซ่ไปที่1 2 3 4 5มาค่ะแถวกั้น ลงไป1หลัก นี้ธรรมดาค่ะ2หลัก3หลัก เสร็จแล้วโซ่2ลงซ้ำไป1หลัก2หลัก3หลัก ดูงานก่อนเดี๋ยวจะลืม เสร็จแล้วเราก็ พันหัวเข็มมาเลยค่ะมาฝั่งนี้เลยนะคะ ลงไป1หลัก2 3แล้วก็โซ่2ลงไป นี่ค่ะเพื่อนๆแถวที่29นะคะ งานเราจะมีประมาณ20อีกแถวหนึ่งเราก็จบตรงนี้30แถวนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ อีกแถวหนึ่งเราก็จะมาทำเป็นตุ่มนะคะ เป็นตุ่ม เป็นตะเข็บ เป็นฉลู นะคะ ตรงนี้เราจะทำแบบนี้ ตรงนี้เราก็จะปิด รูป สับปะรดเรา นี่ค่ะ เหลืออีกหนึ่งแถว ตรงนี้เราก็ จะจบงานของ คอย้วยนะคะ แล้วแม่ออนก็จะพาเพื่อนมา เชื่อมคอหรือว่ามาถัก คอให้กระชับเข้าไปอีกนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เรามาใส่ ฉลุกันในแถวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ น่าจะเป็นแถวที่30นะคะ แถวสุดท้ายแม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมาปิดนะคะ ปิดแถวสุดท้ายของเราก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็เลื่อน เชื่อมอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ เราก็โซ่ขึ้นไป3โซ่ แล้วเราก็จะมาลงตรงนี้แหละนะคะ ลงตรงนี้ไป 1มันก็จะเป็น3ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ เป็น3หลัก เราก็มารวบตึงตรงนี้เลย เรามาเอ็กลงห่วงตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ แป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็โซ่ไปที่ แล้วแต่เพื่อนนะคะ1 2 3 4 5ทำเหมือนแม่อ่อนก็ได้ นี่ค่ะเราก็จะมา1 2 3มาเราก็จะทำเป็น ระบายเขาเป็นริมเป็นริม ค่ะ เราก็โซ่5แล้วเราก็ตามด้วยโซ่3ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวนะคะแม่ออนดูก่อน เราจะโซ่5แล้วก็โซ่3นี่แหละค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็1 2 3แล้วก็ทำโซ่ไปค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมีไอเดียอะไรดีๆก็ก่อนนี้ก็ เพื่อนๆก็ทำเลยนะคะ ส่วนตัวแม่อ่อนก็จะทำแบบนี้ ตรงนี้ก็ ลงตามใจตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ออนจะเอาตรงทำตรงริมนี้ให้ดูนะคะ โซ่3ก็ลงที่เดิม 1 2 3 4 5 โซ่5นี้เราก็ขยับมา 1 2 3 ลงที่เดิมอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ใครจะตามแม่ออนแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะทำแบบใหม่ก็ได้นะคะ ตรงริมมาค่ะ มันจะเพิ่มความเก๋ไก๋ไปอีกนะคะ นี่ค่ะ เพื่อเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็โซ่ไป ตรงนี้นะจะ5ก็ลงตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็พันหัวเข็มมา นี่ค่ะ มาจิ้มมาตรงนี้ ทำหลักนะคะ ก็จิ้มมาตรงกลางนี่1หลัก แล้วเราก็โซ่ไปที่3โซ่ แล้วเราก็แย่เข้าไป ดึงเลื่อนผ่านมานะคะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มลงไป ตรงนี้ แล้วก็ลงตรงนี้ ให้มันเป็น6หลักนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยเอ็กลงตรงนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็โซ่ไป เพื่อนๆทำแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำมีไอเดียดีๆทำก็ไม่ว่ากันนะคะ นี่ค่ะ เราจะปิดจบประมาณนี้นะคะ ในช่วงของ คอย้วยนะคะ เพื่อนๆ คอปกย้วยๆ แล้วเดี๋ยวแม่ออนรีดก่อน แล้วก็แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆ มาขึ้นตรงคอนะคะ มาขยับคอให้เข้าไป ขยับคอให้เป็นรูปทรงคอนะคะ เพราะว่าตอนนี้คอเขาก็ยังกว้างอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จจากคอแล้วเราก็จะมาทำตัวในนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ <coughs> คอย้วย นะคะ ปกย้วยของเราก็ ย้วยก็เสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้แม่อรจะพาเพื่อนๆมา เก็บคอนะคะเก็บคอ คอมันจะใหญ่นะคะคอใหญ่ แม่อรก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บคอ กระชับให้มันเข้าเป็นรูปคอนะคะเพื่อนๆเอาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เพื่อนๆก็จิ้มเอาตรง จุดนี้เลยนะคะ จิ้มเอาตรงหัว ห่วงตรงนี้เลยนะคะ จิ้มแล้วก็มัดให้แน่นนะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่ไปที่เกล็ดโซ่เลยค่ะ ทุกอย่างมันจะอยู่ที่เกล็ดโซ่นะคะเพื่อนๆในแถวนี้นะคะ อันนี้ค่ะ เราจะ X ประมาณนี้ X เฉยๆนะคะแล้วก็โซ่เกล็ดเท่านั้นเองนะคะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ล้วง X เลยค่ะ นี่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7นี่คือแถวแรกของคอนะคะ เราจะทำแบบนี้ไป มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ถักแล้ว ก็เอาคอเข้าไม่เป็นนะคะ เขาเรียกว่าลดคอไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ เราชอบลายไหนเราก็ทำให้มัน เข้ากับรูปคอเราเลยก็ได้ค่ะง่ายๆ แต่บางคนก็ เป็นมือใหม่ยังทำไม่เป็นนะคะ อันนี้แม่อรก็จะพา แม่อรก็สอนไว้หลายคลิปแล้วนะคะในส่วนคอ แต่ก็ถ้าทำสีไหนเราก็ต้อง ทำคอด้วยแล้วก็ถัก ให้ดูไปด้วยเลยค่ะ นี่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7นี่ค่ะเราก็จะ X เข้า1 2 3 4 5 6 7นะคะ ตรงช่องนี้1 2 3 4 5 6 7ใครจะทำ8ทำ10ก็ได้นะคะ แม่อรเอาแค่เกล็ด นี่ค่ะพอเรามาถึงจุดที่เราเริ่มต้น นะคะจุดเริ่มต้นเราก็ X ลง เลยนะคะ เราจะ X เลื่อนมาอย่างนี้เลย นี่ค่ะมันก็จะต่อกันทีนี้ เราก็จะมา C นะคะ แม่อรก็จะ C กันก่อน ให้มาอยู่กึ่งกลางของห่วงค่ะ แล้วก็ล้วงค่ะ นี่ค่ะ เพื่อเราจะได้ไม่ไอ้นั่น แม่ออนลืมลาย <laughs> ตรงนี้เราจะล้วงเลยนะคะเราจะล้วง x ค่ะ ตรงนี้เราจะล้วง x ลืม ค่ะล้วง x ไป 4 5 6 7 8นะคะ แล้วเราก็ข้ามมาเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7ถ้าเราเอา7มันก็จะไม่โค้งนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องเอา8อย่างนี้ค่ะ เราจะทำไปทุกช่องเลยนะคะ2 3 4 5 6 7แล้วก็8นะคะเพื่อนๆอย่างนี้ค่ะในแถวที่2ของลายนะคะของคอ ก็เพื่อนๆทำไปนะคะแล้วเราก็จะมาเจอกัน ในแถวต่อไปค่ะ คอเสื้อค่ะทุกคน แม่ออนเริ่มเจ็บคอ เก็บคอเสื้อนะคะไม่ใช่เก็บคอคนถัก แม่ออนลงคลิปไว้ หนึ่งคลิปนะคะเพื่อนๆในคลิปที่2แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมา ตรงนี้แม่ออนสอนแล้วนะคะหลังจากนั้น แถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4นี้เราก็เริ่มลดโซ่ลงนะคะเพื่อนๆให้มันเหลือที่6โซ่นะคะจากเริ่มต้นนี้คือ7โซ่แล้วก็ x 8 ครั้งนะคะแถวที่1แถวที่2แถวที่3กับแถวที่4นี้เราก็จะมา6โซ่ แล้วก็ x อยู่ที่6ครั้งอย่างนี้นะคะเพื่อนๆทีนี้แถวนี้เราก็จะมาปิดนะคะ มาปิดงานค่ะแล้วก็ x มาที่3มาถึงจุดตรงนี้นะคะเราก็ โซ่ขึ้น3แล้วก็ x ลงง่ายๆค่ะแค่นี้ คอเราก็จะได้โล่งๆนะคะแล้วก็ x ไปอีก2ครั้ง มันก็จะเป็น6นะคะ เสร็จแล้วเราก็ข้ามมาเลยค่ะมา x 1 x 2 x 3แล้วก็โซ่ขึ้น3 1 2 3แล้วก็เอ็กลง นะคะ แล้วก็ขยับงานให้ชิดนิดนึงแล้วก็เอ็กไปอีก2ครั้งนะคะเราก็จะได้ที่6ครั้ง แล้วหลังจากนั้นเราก็ข้ามค่ะ ทำแบบนี้จนจบเลยนะคะ2 3โซ่ขึ้น3นี่ค่ะ แล้วก็เอ็กไปประมาณนี้ นี่ค่ะงานเราจะได้ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราอยากได้สูงกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆจะเอากี่แถวก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ ไม่ได้ทำคอ ลึกคอจ้ำเท่าไหร่นะคะเพราะว่า คนใส่ก็ เขาเรียกอะไรอะอกนะคะอกที่49เราก็ต้องทำคอแบบให้มันโล่งๆนิดนึงนะคะ จะได้ใส่สบายๆสไตล์แม่ออนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆทำแบบนี้ไป คอแบบคอสวยนะคะมีมิติค่ะ เราไม่ได้ทำยากค่ะ นี่เราก็ทำไป ก็เอามาให้ชมค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะสวยๆเลยแล้วหลังจากนั้นคลิปต่อไปแม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมา ทำตัวในกันค่ะ คอปกย้วยเราเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แม่ออนก็ใส่หุ่นให้ดู นะคะ34ดอกนะคะที่เราหมุนรอบใน ส่วนปกคอเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมา นี่ค่ะ หมุนดู นี่ด้านหลัง นี่ค่ะ คอก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแม่ออนจะเอาคอประมาณนี้ นี่ค่ะคอแม่ออนลงไว้แค่สองแถวนะคะเพราะว่ามันจะทำเหมือนกัน นี่ค่ะเพื่อนๆสับปะรดประยุกต์ของเรา สวยมากค่ะ <laughs> สีทองอลามเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้ว ต่อไปเราก็จะมาถักตัวในกันนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ แชร์ได้นะคะเพื่อนๆแชร์ได้แชร์เก็บไว้ดูได้นะคะ